ค่าพลังไม่เท่าไหร่ แต่เล่นจริงโคตรเข้ามือ รีวิวตามใจกูวันนี้ขอเสนอ Fernando Torres ตอเรสร่างนี้นะครับจะมาในร่างทีมชาติสเปนนะครับมาในสไตล์ goal poacher สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด อายุ ยี่สิบสี่ ถนัดเท้าขวานะครับผมตอเรสร่างนี้นะครับผมจะใช้การอัพประมาณนี้เลยครับ แปด สาม สิบสอง สิบสาม นะครับค่าพลังด้านในจะได้ประมาณนี้เลยครับมีค่าพลังเกมรุก เก้าสิบสาม ครับ ball control แปดสิบเอ็ด ครับจบสกอร์ เก้าสิบสาม ครับ heading แปดสิบ ครับ speed เก้าสิบ ครับ speed ต้น เก้าสิบ ครับ kicking power เก้าสิบ ครับ jump แปดสิบ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบแปด balance เก้าสิบสอง stamina แปดสิบสี่ ครับผมสกิลที่ Fernando Torres ร่างนี้ได้มานะครับจะมีประมาณนี้เลยครับมีสกิลยิงท่ายากครับสกิลยิงลูกชิปครับ cut behind and turn ครับ double touch ครับ first time shot ครับ heading ครับ outside curler ครับผม squat move ครับ sole control track back นะครับสกิลที่ขาดๆนะครับน่าจะเป็นสกิล long range curler long range shooting ครับผมสำหรับตอเรสร่างนี้ หรือใส่เป็น one touch pass หรือ flip flap ก็ได้นะครับเพื่อทำให้เป็น double touch special นะครับผมหรือใครจะเอาเป็นตัวจริงนะครับแนะนำใส่เป็น fighting spirit ก็ได้นะครับสำหรับ Fernando Torres ร่างนี้ หรือใครจะเอาเป็นตัวสำรองแนะนำใส่เป็น super sub นะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ เพิ่มเป็น one touch pass ให้จังหวะทำชิ่งก็ได้นะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ตำแหน่งที่ตอเรสร่างนี้เล่นได้นะครับจะมีประมาณนี้เลยครับมีตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำนะครับตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งหน้าเป้านะครับผมสามารถเล่นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวก็ได้นะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ ความรู้สึกหลังเล่นตอเรสร่างนี้นะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเป็นตัวที่รู้สึกว่าเล่นเข้ามือมากๆเลยครับทุกคนค่าพลังที่ดูมาผมรู้สึกผิดหวังนะที่เปิดได้ตัวนี้ตามจริงคืออยากได้ฟองเรเบลี่นะครับแต่พอเปิดมาและลองเล่นตอเรสร่างนี้นะครับโคตรเข้ามือครับเป็นตัวที่ล้มยากมากครับไปกับบอลดีครับพลิกบอลง่ายนะครับจบสกอร์ได้โอเคครับขนาดยังขาดสกิลสำคัญสำคัญของการจบสกอร์ไปนะครับไม่ว่าจะเป็น long range curler long range shooting นะยังจบสกอร์ได้โคตรดีครับสำหรับตอเรสร่างนี้คือหาช่องดีมากครับเจ้าตัวจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่เสมอนะคือการวิ่งการหาช่องความเร็วคือพอได้นะครับไม่ได้เร็วเวอร์หรือแบบขนาดโกงที่จะแบบเหมือนโอเว่นหรือว่าเร็วแบบลูมินิเก้หรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่เจ้าตัวคือแบบอยู่ถูกที่ถูกเวลาทำให้ผมเล่นง่ายนะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ ขนาดผมเอาน้องอ่ะที่อยู่ประมาณม หนึ่งม สอง มาเล่นนะครับย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะมาเล่นอ่ะมันยังใช้ตอเรสร่างนี้ยิงได้นะครับทุกคนในโหมดแบบเล่นกิจกรรมแบบ full ทีมชาติอ่ะเอาตอเรสยิงอ่ะคือเจอคนตึงๆอ่ะมันยังเล่นยิงได้นะครับแปลว่าตอเรสร่างนี้ใช้งานง่ายครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับแต่ใครที่มีทองจำกัดหรือว่าไม่ได้มีทองเยอะนะครับสามารถข้ามได้นะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ ค่าพลังอาจจะยังไม่ได้เวอร์มากนะครับความเร็วอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะสำหรับใครที่ชอบกองหน้าสายความเร็วนะคือส่วนตัวเล่นแล้วดีมากครับเล่นง่ายมากครับคือล้มยากครับการไปกับบอลดีครับครองบอลโอเคครับจบสกอร์ได้ดีครับคือผมชอบมากครับความเร็วคือใช้ได้เลยครับไม่ได้แย่เลยครับสำหรับตอเรสร่างนี้ ลูกโหม่งลูกยิงอะไรอย่างนี้การเข้าชาร์จคือได้หมดเลยครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำจริงๆครับเป็นตัวที่รู้สึกว่าเล่นดีอะถ้าถามว่าเทียบกับลูมินิเก้ได้ไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับหรือเทียบทางด้านเชฟเชนโก้ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายอะทุกคนไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกคือมันเล่นง่ายครับเป็นตัวที่เล่นง่ายหาช่องดียิงได้โอเคเลยครับสำหรับตอเรสร่างนี้ แค่ไปเพิ่มสกิลเล็กๆน้อยๆเข้าไปน่าจะทำให้ตอเรสร่างนี้เล่นได้ดีมากขึ้นครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Fernando Torres ร่าง สเปนนะครับร่างทีมชาติสเปน ใครมีความคิดเห็นแตกต่าง หรือใครเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาดูครับ หรือใครอยากเปิดหรือว่ายังไงสามารถสอบถามได้ภายในคอมเมนต์นะครับผมอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับผมใครอยากดูแนวทางในการอัพแพ็คนี้ยังไง สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับอย่าลืมไปตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ